เจี๊ยบกนกพร อาร์สยามรับโชคก้อนใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งหลังป่วยเรื้อรังหลายปี หลังจากก่อนหน้านี้นักร้องหมอลำ เจี๊ยบกนกพร อาร์สยาม เจ้าของผลงานเพลงสาวขี้ดื้อโดยก่อนหน้านี้ไม่นานทางด้านเจี๊ยบกนกพร ได้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมระยะที่สาม แต่ถึงแม้ว่าเธอจะป่วยหนักและกำลังรักษาตัว รวมถึงต้องดูแลคุณแม่ด้วยเจ้าตัวก็ยืนยันไม่ขอรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นโดยเธอนั้นได้ขายของออนไลน์เพื่อนำเงินที่ได้มาเพื่อรักษาตัวเองและแม่ ซึ่งเธอขอเพียงแค่ช่วยอุดหนุนซื้อสินค้าของเธอก็เพียงพอแล้ว เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่เข้มแข็งมากจริงๆ ล่าสุดฟ้ามีตาเจี๊ยบกนกพรชีวิตพลิกครั้งใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่ง โดยเธอนั้นเผยว่าจะนำเงินที่ได้รับจากโชคก้อนใหญ่ครั้งนี้ จะนำไปปลดหนี้ให้ครอบครัว ใช้เป็นทุนการศึกษาของบุตรและรักษาตัวเองที่ป่วยเรื้อรังมาหลายปีอีกด้วย ขอบคุณที่มาจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ